เฮ้ยเดี๋ยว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  วันนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะครับ พักแผลใจ ผมขออนุญาตพักกระเป๋าตังค์พักแผลใจนะครับผมจาก part ที่แล้วนะ Summoner War น้องโอลิเวอร์ลมนะครับก็ไม่มาเกิดนะครับ ช่างแม่งก็ไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละพอละแม่งเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะเว้ยอยากได้แต่ก็ในเมื่อมันไม่มาท่านผู้ชมให้ผมทำยังไงอ่ะเข้าใจป่ะเติมทุกแพ็คเหมาทุกอันมันก็ไม่มา <laughs> วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ ID คุณก้องคุณก้องเนี่ยติดต่อมาใน Facebook ผมแล้วบอกว่าคุณปิมครับผมเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจคุณปิมอีกแล้วกูชอบจริงๆเลยไอ้ประเภทชอบเชื่อใจคนเนี่ย <laughs> scroll เยอะ scroll ส้มเนี่ยมีถึง700กว่าใบแล้วก็อื่นๆอีกแสงมืดเนี่ยเพียบโอ้แสงมืดเยอะมากนะครับแถมมี scroll legend part นี้ยาวๆครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับผมกิจกรรม Summoner War 5 ดาวแท้ใครที่ยังไม่เข้ามาหยิบยังไม่เข้ามาโดนเฮ้ยคุณห้ามพลาดนะการที่คุณจะได้เลือก5ดาวเป็นของตัวเองเนี่ยมันยากเหลือเกินสำหรับเกม Summoner War แถมยังมี4ดาวให้เลือกอีกโอ้ เข้ามา จริงๆถือว่าผมขอคุณละ อันนี้เนี่ยเป็นไอดีคุณก้องคุณก้องยังไม่เติมแพ็คนี้โอ้โห พลาดนะคุณก้องนะคุณก้องพลาดเลยอ่ะคุณก้องถ้าดูคลิปนี้เหลือเวลา39วันจากวันที่ถ่ายคลิปต้องโดนไหนดูดิว่าคุณก้องรับไอ้นี่ไปหรือยังอย่า มันต้องอย่างนั้นคุณก้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บมอนสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับเวลาเปิดมันจะได้ไม่เสียเวลานะคุณผู้ชม มา700กว่าใบนะครับผมขออนุญาตเปิดแบบเร่งด่วนเลยคุณผู้ชมหวังว่าจะมี5ดาวจาก700กว่าใบนี้ขั้นต่ำเลยนะคือ1ตัวนะครับ 1-2 ตัวเนี่ยต้องมีแน่ๆ อ๋อโอเคตกใจครับเห็นมันผ่าเมื่อกี้อ๋อไม่มีปีกนะคุณก้องไม่มีปีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า5ดาวตัวแรกมาเนี่ยถ้าซ้ำผมขออนุญาตย่อยเลยนะครับ เพื่อจะได้ปีกมานะ เฮ้ยแป๊บนึงไม่กี้เหมือน5ดาว ก็บอกอยู่ว่าไม่กี้เหมือน5ดาว มาเลยตัวแรกครับผมน้ององเมียวจิธาตุน้ำครับตัวนี้เก่งนะคุณผู้ชมถ้าคุณก้อนยังไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวพลิกเกมอีกหนึ่งตัวครับไอ้พวกสาย CC เนี่ยถ้าเจอตัวนี้นะบอกเลยเหนื่อยนะครับเฮ้ย ยังไม่มีน้องชิซุกะลาลาลา เฮ้ยเปิดยังไม่ถึง100ใบไอ้ปิมมันก็ได้เลยหรอ ดูจากทรงแล้ววันนี้ยาวๆ โอเค120ตัวโอเค5ดาวมา1ตัวนะที่เหลือก็จะเป็น4ดาวนะครับผมตัวที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ120ใบ5ดาว1ตัวถือว่ามาไวมากนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบอลสักครู่คุณผู้ชมวันนี้ต่ำๆนะจากสกอร์ขนาดนี้เนี่ยต่ำๆควรจะได้ 4-5 ตัวพูดถึง5ดาวนะแต่ถ้าไม่ได้อะ ก็ทำใจ <laughs> พูดกันง่ายๆแบบนี้ฮะถ้าไม่ได้ก็ทำใจฮะ เปี้ยงเขาให้บูมครับผมบูมลมครับมีไหมโอ้ยังไม่มานะยังไม่มี5ดาวมานะอันนี้คือผมเปิดรัวเลยนะเพราะว่าสกอร์เยอะมากไม่งั้นเด็กคลิปวิดีโอมันจะยาวจนยืดจนเกินไปนะคุณผู้ชม ก็เลยขออนุญาตแบบรัวเลย อ๋อเมื่อย <laughs> เมื่อยครับผม นี่เราเปิดกันมา200กว่าใบเลยนะคุณผู้ชม ผมเปิดไวมากนะครับเพราะว่าสกอร์เขาเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆเลย โอเค ผ่านไป240ใบยังเป็น5ดาวตัวเดียวอยู่นะครับแล้วก็ได้น้องเหมียวชวนฝันนะครับธาตุน้ำมาซึ่งเป็น monster ใหม่ได้ธาตุลมด้วยนะครับธาตุไฟยังไม่มาต่อ อันนี้เสนอคอมทูอัพไปเลยนะว่าทำแบบเปิด scroll ทีละ10ก็ได้นะพูดถึงอะ <laughs> มันเยอะนะครับมันเยอะมากเวลามาฝากผมเปิดเนี่ยเก็บมาสัก300 200ใบก็พอมาทีเป็นพันใบกันเนี่ยเปิดไม่ไหวฮะ <laughs> แม่งบางวันเปิดมานิ้วล็อกเลยฮะ <laughs> อ๋อ เมื่อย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 ตอนนี้เนี่ยนะครับผมสถานการณ์นะครับยังมี5ดาวตัวเดียวอยู่นะครับเปิดไป เกินครึ่งแล้วคุณผู้ชมจริงๆอะผมไม่อยากแลกปีกนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้5ดาวที่ออกมาเนี่ยเป็น5ดาวที่ไม่ซ้ำเนี่ย ก็น่าดีใจแล้วคุณผู้ชมไม่อยากเอา5ดาวเนี่ยนะครับไปแลกเป็นปีกเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไอดีของคุณก้องเนี่ยนะครับมี เสือนะครับผมธาตุแสงซึ่งมันจะเหมาะมากถ้าเราได้ monster ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น monster ที่แบบลบ buff อ่ะพวกลบปีกออกลบอะไรออกอย่างเงี้ยนะครับจะเหมาะมาก ผมไม่รู้ว่าเขามีไอ้นี่หรือยังเดี๋ยวดูก่อนขุยไฟน่าสนใจครับถ้าเขายังไม่มีเขามีขุยไฟแล้วถือว่าเฟี้ยวถือว่าเล่น combo ได้แต่ถ้าขุยไฟโดนแบนตัวต่อไปที่ควรจะมีคือริวธาตุน้ำริวธาตุน้ำยังไม่มีนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งโพไซดอนธาตุลมแต่ตัวนี้เนี่ยเอาแน่เอานอนมากไม่ค่อยดีโพไซดอนธาตุลมก็ยังไม่มีก็ถือว่าเป็น ID ที่แบบมอนน้อยแต่มีมอนแสงมืดให้ได้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า5ดาวออกมาเป็น5ดาวที่ลบ buff แบบที่ผมบอกเนี่ย จะ very good มากๆสำหรับ ID นี้นะ หุ้ย เดี๋ยวไม่กี่5ดาวคุณผู้ชม นี่ไง2ตัวเลยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหได้2ตัวติดๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ย สามเปล่าขอยังไม่มี ยังไม่มี ยัง ไม่มี ยังไม่มีก็ยังไม่มียังไม่มีก็ยังไม่มี อีกตัวละอุ้ย ยังไม่มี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 เขายังไม่มีเขายังไม่มี ยังไม่มี ลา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 เฮ้ย ทำไมมันชิลอย่างนี้วะคุณผู้ชมนี่ถ้าผมเป็นคุณก้องนะผมยิ้มแก้มแตกแล้วแค่นี้จริงๆสกอร์700กว่าใบนะครับและได้มอน5ดาวแล้วเนี่ย3ตัวนี่ถือว่าเวอร์มากนะคุณผู้ชมผมบอกเลย นี่ถ้าตัวที่4ตัวที่5มาเนี่ยโอ้โห สนามแหละกูบอกเลยครับคุณผู้ชมครับ โอเคโอเคมอนเต็มโอเค อุ้ยอุ้ย เอาออกมาก่อน5ดาวอะคุณจะไปเก็บได้ยังไงอะผมงงคุณว่า
รถไฟไม่ใช่รถเล็ก มันทำด้วยเหล็กฉึกฉักฉึกฉัก
มาทั้งธาตุน้ำมาทั้งธาตุไฟแถมยังมีธาตุลม <laughs> ถ้าคุณไม่เรียกไอปิมโนหนึ่งอ่ะ คุณจะเรียกว่าใคร ถ้าโอลิเวอร์ธาตุลมมาเกิดไอดีนี้นะกูโกรธ คุณก้องกูพูดแค่นี้เลย ถ้าสมมุติว่ามันมาเกิดไอดีคุณก้องนะกูเผาตึกคอมทูอัดพูดแค่นี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ว้าน่ะเป็นเฮ้ย ว้า มันจะเป็นไปได้ไง คุณจะบ้าหรือไงอ่ะ ถูกปะ มันจะมีใครที่ไหนเปิดให้หมด5 ดาวคุณ แค่ คุณก็พูดไปเถอะ1 2 3 4 5เมียงเนี่ยมียัง ไม่ใช่ว่ามีแล้วกูเขินเลยนะ ยังไม่มี พูดไป คนเขาก็พูดกันไปเรื่อย นี่ถ้าวันนี้5 ดาวไม่เกิดไอดีไหนไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันมาเกิดไอดีนี้หมด เกินเบอร์ปิม เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง นะ เหลือให้คนอื่นเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเปิดเอาคนเดียวเปิดเอาสนุกคนเดียวแบบนี้ ใครเขาจะมาเล่นด้วยอ่ะ มีมาอีกปะมีมาอีกปะอ๋อไม่มีแล้ว <laughs> โลภฮะโลภ สกอร์เหลืออยู่อีก100 กว่าใบเอา 5 ดาวอีกสัก2 ตัวละกันคุณผู้ชมว่าไงอ่ะเนาะเอาแค่2 ตัวพอเนาะ <laughs> ตอนนี้คนดูหมั่นไส้กูสุดๆแบบไอ้ปิมปากมึงดีจังวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ดีไว้คือผมดีใจมากเวลาที่คนอื่นแบบเขามาฝากผมเปิดแล้วผมสามารถเปิดให้เขาแบบนี้คือผมจะดีใจมากๆเลยคุณผู้ชมมันดีใจมากกว่าแบบไอดีตัวเองนะแต่ถ้าไอดีตัวเองได้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> อีกสักตัว2 ตัวไปหลอมๆคือด้วยสกอร์มันค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมผมเนี่ยก็เลยจะขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะครับก็คือ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดแต่ scroll ส้มอย่างเดียวนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดต่อนะครับผมซึ่งมี scroll อีกเพียบเลยให้เราได้เปิดให้เราได้ถลุงกันมันๆนะครับของไอดีคุณก้อง โอเค ดูดิมี5 ดาวเพิ่มมาไหมไม่มี เฮ้ ไม่มีก็ไม่แปลกเลยเยอะชิบหาย <laughs> อะไรอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเปิด scroll ส้มให้หมดก่อนนะครับ โอ้โหมันเวอร์มากนะคุณผู้ชมพูดถึงอะ scroll 700 กว่าใบนะครับได้5 ดาวมา5 ตัวเนี่ยแล้วเป็นมอน5 ตัวที่ไม่ซ้ำเลยสักตัวเนี่ยมันเกินไปพูดถึงอะ โอเคหมดแล้วครับ scroll ส้ม scroll ส้ม700 กว่าใบนะครับผมได้น้องชิซุกะนะครับหรือว่าองค์เมียวจิธาตุน้ำนะครับได้โพลาควีนธาตุไฟนะครับได้ออราเคิลไฟนะครับเดมอนธาตุไฟตัวนี้เป็นตัวศาสตร์นะคุณผู้ชมนะครับเอาไว้เล่นใน arena อะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ตัวเดียวกับผมเลยนะครับผมยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับทั้งหมด5 ตัวเกินคุ้ม จริงเดี๋ยวผมถ่ายต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายต่อจาก part นี้เลยเพราะว่ายังเหลือเยอะครับ scroll โอ้ยเพียบอะคุณผู้ชมมีแสงมงแสงมืดอีกโหก็เอาไว้ดูกัน part หน้านะคุณผู้ชมนะ part นี้ฝากอะไรอีกดีอ่ะเป็นคลิปครบรอบ8ปีของบาสเจ้าโจ๊กนะครับผมกับน้องยี่หว่านะครับลูกสาวสุดสวยก็ฝากเพื่อนๆไปดูด้วยละกันลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับน่าจะแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู part หน้ากันต่อว่าจะได้อะไรเพิ่ม เจอกันครับ